นี่ มาตรฐานรางวัล
มาตรฐานรางวัลเลยนะ คราวนี้ถึงคิวพี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว จัดแบบจุกๆให้
อ่าเอาแบบสุดยอดของในร้านเลยนะ ว่ะ
เอาแบบจุกๆ
อันนี้น้องแยกให้เขาได้ไหม
หมายถึง
นั่นอะเกี๊ยมฉ่ายอะ
ได้
เหมือนเมื่อวานเนี้ย
ได้ได้ได้ อ่า โอเค
ใกล้เสร็จแล้วนะ
จัดแบบจุก
จุกๆนะดูจุกๆแบบจุกๆโอ้
ๆเย้ ยังไม่ยังไม่ยังไม่ฟื้น สลบเหมือด
ตลกเหมือน ไข่ตัวเองนี่ต้มสวยนะ
ใช่ นี่กำลังทำคอนเทนต์ใช่ไหม
ใช่ ใช่เลยกลับมาแล้วคุณเดิม
คอนเทนต์ดีๆเรามีให้คุณทุกสัปดาห์
ใช่ เนี่ยต้องกูเก้าขาหมูเลย ถ้าใครอยากกินขาหมูอร่อยในหาดใหญ่
ห้ามพลาด
ห้ามพลาดนะคะ มาแล้วต้องลองเนาะ นี่ดูเจ้าของร้านก่อนสิ <laughs> ระหว่างถึงคิวเรา <laughs> ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ
ได้แล้วครับ ขยะเอ็นหมดเอาเดี๋ยวเอ็นออกให้ด้วยเลย
นี่ โอ้โห
ไม่หมด นี่ มาตรฐานรางวัล
มาตรฐานรางวัลเลยนะ คราวนี้ถึงคิวพี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว จัดแบบจุกๆให้
อ่าเอาแบบสุดยอดของในร้านเลยนะ ว่ะ
เอาแบบจุกๆ
อันนี้น้องแยกให้เขาได้ไหม
หมายถึง
นั่นอะเกี๊ยมฉ่ายอะ
ได้
เหมือนเมื่อวานเนี้ย
ได้ได้ได้ อ่า โอเค
ใกล้เสร็จแล้วนะ
จัดแบบจุก
จุกๆนะดูจุกๆแบบจุกๆโอ้
ๆเย้ ยังไม่ยังไม่ยังไม่ฟื้น สลบเหมือด
ตลกเหมือน ไข่ตัวเองนี่ต้มสวยนะ
ใช่ นี่กำลังทำคอนเทนต์ใช่ไหม
ใช่ ใช่เลยกลับมาแล้วคุณเดิม
คอนเทนต์ดีๆเรามีให้คุณทุกสัปดาห์
ใช่ เนี่ยต้องกูเก้าขาหมูเลย ถ้าใครอยากกินขาหมูอร่อยในหาดใหญ่
ห้ามพลาด
ห้ามพลาดนะคะ มาแล้วต้องลองเนาะ นี่ดูเจ้าของร้านก่อนสิ ระหว่างถึงคิวเรา <laughs> ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ
ได้แล้วครับ ขยะเอ็นหมดเอาเดี๋ยวเอ็นออกให้ด้วย
นี่ โอ้โห
ไม่หมด